กัน Life in Denmark สวัสดีค่ะ ฝนกำลังตกนะคะ อากาศสบายๆ ก็เลยเออมาทำคลิปดีกว่านะคะ วันนี้พี่กันจะพูดเกี่ยวกับเรื่องเออการแต่งงานกับชาวเดนมาร์กนะคะ มีขั้นตอนอะไรบ้างในการแต่งงาน เ, เผื่อสาวๆ หลายๆ คนที่กำลังเดินสายฝอที่กำลังคุยอยู่กับชาวเดนมาร์ก เผื่อที่จะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆนะคะ นะเพื่อที่เออตอนพี่กันจะแต่งงานพี่กันก็หาข้อมูลอยู่นะว่าเออการแต่งงานกับชาวเดนมาร์กต้องเตรียมตัวอะไรบ้างอย่างเงี้ยน้องๆจะได้แบบ จะได้จะได้แบบว่าไม่ไม่เดินหลงทางเนาะเออเผื่อพี่กันทำคลิปออกนี้มาจะได้เป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนนะ เอ่อขั้นตอนในการที่จะแต่งงานกับชาวเดนมาร์กก็จะมีหนึ่งเลยนะคะ ให้สามีหรือให้แฟนเราเนี่ย ไปยื่นเรื่องนะคะขออนุญาตแต่งงานที่ Family House หรือจะเรียกภาษาไทยก็คือศาลศาลครอบครัวนะคะ ไปยื่นเรื่องก็จะใช้ค่าธรรมเนียมอยู่ประมาณ แปดพัน บาทนะ สมัยนั้นพี่กันถามนะสองปีผ่านไปแล้วนะแต่ตอนนี้ไม่รู้นะคะว่าเท่าไหร่ นะพอเอ่อ ยื่นเรื่องเสร็จแล้ว เดี๋ยวอีกไม่กี่วันค่ะสามวันไม่เกินหนึ่งอาทิตย์อ่ะ ก็ Family House ก็จะส่งอีเมลมาหาทางเรานะทางฝ่ายผู้หญิงนะคะ เพื่อที่จะให้กรอกข้อมูลรายละเอียด แล้วก็ส่งเอกสารแนบไปในในอีเมลนะคะ ให้เขานะ เอกสารที่จะใช้ก็จะมีหนังสือรับรองความโสด วุฒิการศึกษา สำเนาบัตรประชาชนนะอันนี้ที่พี่กันจำได้นะ แต่ไม่ยากค่ะเดี๋ยวเขาจะมีบอกเลยว่าเขาต้องการอะไรอะไรจากเรานะเออนั่นแหละเราก็กรอกแล้วก็ส่งไปให้เขา นะพอส่งเสร็จแล้วตอนนี้เราก็ต้องทำวีซ่านะคะ ที่จะเตรียมตัวไปเดนมาร์กนะคะวีซ่าก็ไม่ง่ายนะคะของเดนมาร์กต้องใช้เวลานะ สี่สิบห้าวันนะคะในการพิจารณาของเขานะแต่ของพี่กันเจอนะสี่สิบห้าวันครั้งแรกนี่สี่สิบห้าวันครั้งที่สองนี่เกือบห้าสิบวันนะคะ เพราะว่าเขาจะทำงานแบบ เขาจะแบบว่า ตรวจสอบละเอียดมากๆค่ะค่อนข้างละเอียดนะของเดนมาร์กนะคะ พอเราได้รับวีซ่าแล้วนะคะ ข้อสองเลยเราก็ ยื่นเรื่องไปที่ Family House นะคะเพื่อที่จะเข้าไปสัมภาษณ์นะคะ การเข้าไปสัมภาษณ์ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะ เขาก็จะถามเรื่องทั่วๆไปนะคะ เช่นเรารู้จักกันได้อย่างไร เจอกันบ่อยไหม เจอกันกี่ครั้งแล้ว แล้วรู้ไหมว่าเขามีครอบครัวมาก่อน เอ่อ พ่อแม่เขาชื่ออะไร เขามีลูกกี่คน ชื่ออะไรบ้าง อายุเท่าไหร่ สนิทกันแค่ไหน เคยไปทานอาหารด้วยกันไหม อะไรประมาณนี้นะคะ พอสัมภาษณ์เราเสร็จแล้วเขาก็จะเรียกฝ่ายชายเข้าไปสัมภาษณ์ ลักษณะก็คล้ายๆเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาอยากจะรู้ว่าเราจะตอบตรงกันไหม พอสัมภาษณ์เสร็จปุ๊บเขาก็จะบอกเลยนะคะว่า อนุมัติหรือไม่อนุมัตินะคะ ซึ่งของพี่กันก็อนุมัติการแต่งงาน พออนุมัติเสร็จแล้วพี่กันก็ต้องไปติดต่อที่ เขาเรียกว่าคอมมูนเนาะ หรือเทศบาลนะ ถ้าเป็นบ้านเรา แต่ของที่นี่เดนมาร์กเขาจะเรียกว่า City Hall นะคะ ก็ไปติดต่อนัดวันแต่งงานนะ หาวันแต่งงาน พอได้วันแต่งงานแล้วนะ ก่อนที่จะแต่งงานหนึ่งวันนะคะในข้อที่สามแล้วเนาะ ก่อนจะแต่งงานหนึ่งวัน เราต้องไปรายงานตัวนะคะ โดยการนำสำไม่ใช่สำเนานำเล่มพาสปอร์ตตัวจริงของเรานะคะ ไปรายงานตัว วันรุ่งขึ้นเราก็สามารถแต่งงานได้เลย พิธีการแต่งงานก็เรียบง่ายนะคะ ไม่ได้มีอะไรมากมายนะ ก็มีเจ้าหน้าที่ของคอมมูนมา ก็จะพูดถามนะคะ ให้เราเหมือนว่าให้เรายอมรับนะคะ ก็เหมือนในที่เราเคยดูหนังนะคะเออว่าจะแต่งงานกับคนนี้คุณจะยอมรับนางสาวนภัสสรไหม คุณจะยอมรับนาย เหยินครูสเฮนเซนเป็นสามีไหมอย่างเงี้ยเรา say yes ก็โอเค ก็ได้จดทะเบียนลงนาม การแต่งงานก็ต้องมีพยานสองคนนะคะ ในการเซ็นในหนังสือ ในทะเบียนสมรสนะคะ เราต้องหาพยานไปด้วยนะคะสองคน พอเสร็จพิธีแล้วก็จะมี ดื่ม แชมเปญทางคอมมูนก็จะมีแชมเปญมาให้ แล้วก็มีของขวัญในการแต่งงานให้นะคะ ก็ทุกอย่างฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ หลังแต่งงาน จะสามารถอยู่ต่อที่ประเทศเดนมาร์กได้เลยตลอดไปเลยหรือไม่ อันนี้พี่กันตอบเลยนะว่าไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราจะสามารถอยู่ได้เท่ากับวีซ่าที่เราขอมานะ อย่างเช่นพี่กันขอวีซ่าเยี่ยมเยียนสามีมา สามสิบ วัน ถ้าครบ สามสิบ วันพี่กันก็ต้องเดินทางออกนอกประเทศนะคะ ต้องเดินทางกลับประเทศไทยนะ แต่ว่าหลังจากแต่งงานได้สองวันสามีก็ไปยื่นเรื่อง รวมครอบครัวนะคะ การรวมครอบครัวก็ใช้เอกสารอะไรก็ไม่ได้ยุ่งยากนะคะ ก็จะมี พาสปอร์ตตัวจริงแล้วก็สำเนา แล้วก็สำเนาบัตรประชาชน แล้วก็สำเนาวุฒิการศึกษานะคะของลูกก็จะเหมือนกันแต่เพิ่มมาก็คือสูติบัตรนะคะสูติบัตรของลูกจะต้องไปรับรองที่ กรมศุลนะคะสแตมป์รับรองนะคะถึงจะใช้ได้ นั่นแหละก็เลยอพอเรายื่นเรื่องเสร็จแล้วก็ต้องรอนะ พอผ่านไปสักหนึ่งเดือนมั้งทางอูเรนนิ่งอูเรนนิ่งก็คือสำนักงาน คนต่างด้าวนะคะเขาก็จะมีอีเมลมาให้ไป ถ่ายรูปแล้วก็สแกนลายนิ้วมือนะคะ อันนี้ไปถ่ายรูปและสแกนลายนิ้วมือเฉยๆนะคะแล้วก็ต้องรอเรื่องอีกนะรอให้เขาพิจารณาแล้วก็ให้ได้รับ ซี พี อาร์ นะถ้าได้รับ ซี พี อาร์ เขาก็จะมีเอกสารอีเมลแจ้งมาว่าเราได้รับ ซี พี อาร์ แล้วและ ซี พี อาร์ ก็จะจัดส่งมาให้เรานะคะ อันนี้พี่กันก็รอจนเจ็ดเดือนนะพี่กันถึงได้ ทราบผลว่าได้รับ ซี พี อาร์ แล้วนะคะ แต่ตอนนี้ยัง ซี พี อาร์ ยังไม่มาถึงนะคะ เพราะว่าจะจะช้าจะค่อนข้างช้าค่ะ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างเพราะฉะนั้นใครที่คิดที่จะมาแต่งงานกับ หนุ่มเดนมาร์กนะคะก็ต้องเตรียมตัวนะคะเอกสารอะไรเนี่ยต้องเตรียมให้พร้อมนะคะหาข้อมูลให้ดีๆนะเพราะว่าการที่เราจะมาแต่งงานได้มันก็จะต้องมีสี่ในหกนะแต่อันนี้พี่กันจะไม่พูดถึงเพราะว่าจะยาวเกินไปนะถ้า ถ้า อยากรู้ว่า สำหรับ สี่ในหกเนี่ยมีอะไรบ้างก็ให้คอมเมนต์ไว้นะเดี๋ยวพี่กันจะทำคลิปเพิ่มให้คลิปนี้ก็คงแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่กันด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะสำหรับการรับชมวิดีโอสวัสดีค่ะ